ปัดหมด ไม่สนหน้าใคร ปัดหมดปัดหมดหลานกูบอกว่าป๊อปปี้ ถุงข้าว จับมีดแล้วจานไม่คันเหรอครับทำไมจับมีดแล้วกูต้องคันวะ
ขา อะไรเปล่า
ทำไมเงินไม่ถึงแสน ลงโต๊ะไปยืมคนอื่นดีไหมครับน่าจะไวกว่า
พี่จะเดินไปไหนเนี่ย
อะไรนะ
พี่เดินอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ผมจะเดินไปทำหมู
ไปปั่นจักรยานเล่นไหม
ผมว่าจะเดินไปทำหมูนะ
เฮียจักรยานผมไปไหม
เอาไม่เป็นไรเดินเดินดีกว่า
ไม่ต้องเดินไง
เราชิวๆ
จะเดินไปทำหมู
ใช่ใช่เดินไปทำหมู
แล้วเมื่อไหร่พี่จะรวยเนี่ย
เราต้องรวยด้วยเหรอ
จักรยานไวกว่านะพี่
ไม่ชีวิตเราแบบแค่
เผื่อแบบเผื่อพี่หิวข้าวอย่างเงี้ยมันแบบมันจะได้ซิ่งได้ไง
ทำเสร็จซื้อข้าวกินก็พอแล้วไง ก็ว่าแล้วมีข้าวสักจานไหมล่ะ
เดี๋ยวไปขอให้มามีข้าวไหมจานหนึ่ง
มีค่ะ
ให้พี่ชายคนนี้เนี่ย
แป๊บนึงเอาที่รถให้
สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย
พี่ไม่ใส่รองเท้ามันไม่ร้อนเลยไง
อ่ะเราฝึกฝนไง
อ๋อมีแฟนยังเนี่ย
ใช่ใช่ยังไม่มีครับ
อุ้ยนี่โสดพอดีเลยนี่โสดพอดีนี่
เปิดเป่าเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณผู้หญิงน่า
ขอเบอร์เปล่า
ครับผม
รักจังเลย
อุ้ย ไปดีกว่า
ขอบคุณนะครับขออนุญาตเดินไปทำหมูก่อนครับ
ครับ เดินไปทำหมูให้ไปส่งไหมคะ
ใช่ใช่ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่าจะค่อยๆเดินไปร้องเพลงไปชิวๆอะไรนะ
อันนี้กินน้ำเยอะๆได้ไหมเหมือนเสียงจะแหบๆยังไงไม่รู้
เสียงเป็นอย่างนี้ปกติเลยครับ
อ๋อเป็นปกติเหรอคะ
ใช่ใช่
น้ำผึ้งมะนาวกินบ่อยๆนะตีว่าน่าจะดีเสียงจะได้ดีขึ้น
อืมลองอาจจะ ทำให้ผมกินเดี๋ยวผมลองดูก็ได้ครับถ้าคุณผู้หญิงทำให้เดี๋ยวผมลองกินเผื่อมันจะดีขึ้น
ปกติไม่เคยทำให้ใครอะค่ะ
อืมทำไมครับ
ไม่พูดดีกว่า ไม่ควรเวลาทำหมูแล้วค่ะเดี๋ยวซีต้องไปรวมแกงแล้ว
โอเคครับขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะเจอกันค่ะ
โหจาน <laughs> โหจานเลย <laughs> แม่งโหจานเลย วันนี้ผมต้องได้นะฮะคุณผู้ชาย ว่าไงครับผม
หน้าจอยังไงอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พรุ่งนี้50,000นะครับคุณลูกหนี้
50,000ไม่มีเลยฮะ50,000พูดเศร้ามากเลยนะผมอะพรุ่งนี้ไม่สิไม่มีไม่มีผมไม่มี
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ งั้นเอาอย่างนี้ เรายกหนี้กันไปไหม
ครับ
คุณมี
เออ
GTO ไหม
ผมมี GTO ครับ
นั่นแหละ
เอ้ยไม่มีครับไม่มีครับ
คุณมีคุณบอกแล้วเมื่อกี้เนี้ย
<chuckles> เออผมจ่ายหนี้ดีกว่าฮะถ้างั้น
อ้าวมันก็คุ้มค่านะคุณก็ ซื้อใหม่เอาไง คุณจะได้ไม่ต้องมาเสียเบี้ยรายวันอย่างนี้ไปเรื่อย
เออ เดี๋ยวผมโอนเงินให้กันดีกว่าฮะวันละนิดแล้วกันนะ
ๆโอเคพรุ่งนี้50,000นะ
ผ่อนจ่าย โอเคฮะ ครับโอเคครับ
<laughs> ซื้อใหม่เด้อซื้อใหม่เอาเด้อพี่น้องเลิฟ เออ GTO ไม่ได้ไปไหนนะจานออกจากเมืองนี้ก็โอนคืน จริง สัตว์ เสาเยอะซะด้วยดิตรงเนี้ย ดอกเบี้ยร้อยละพันใช่กูอะดอกเบี้ยร้อยละแสน ร้อยละหมื่น แล้วรูปพื้นหลังเป็นไง งี้ภาษาชาวบ้านเรียกปล้นบ้าเราไม่ได้เรียกปล้นเราเรียกว่าใช้หนี้ เออ มีหนี้ก็ต้องชดใช้อ่ะถูกป่ะ เหนื่อยดีกว่าชีวิตเนาะ ชีวิตกูเนี่ย รู้สึกเหนื่อยเหนื่อย คือถ้าคีย์บอร์ดพังก็ไม่ต้องสงสัยว่าพังปุ่มไหนอะ กูไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน ผิดทางไอ้เหี้ย หลอนไปหมดแล้วเนี่ย กูยังมีชีวิตรอด เราต้องปัดเพิ่มว่ะระหว่างนี้ ต้องปัดเพิ่มแป๊บหนึ่ง ชื่อเหี้ยอะไรมองไม่เห็นเลยสัตว์เออช่างมันช่างมัน ปัดแม่งหมดอะกูอะ ปัดหมด ไม่สนหน้าใคร ปัดหมดกูปัดหมดหลานกูบอกว่าป๊อปปี้ ถุงข้าว ใช่ถุงเท้าปะวะ ปัดดิสัตว์รอเหี้ยอะไรอะ กูปัดหมดอุ้ยสีผิวสวยจัง ปัดหมดกูอะปัดหมด กูปัด แล้วกูปัด มึงใครเนี่ยไอสัตว์ มึงเป็นใครเนี่ย ไปไอสัตว์ไป อันนี้ <laughs> อันนี้ปัดไม่ได้ อันนี้ปัดไม่ได้ไอสัตว์ หน้าไม่อมคมไม่อมไม่หน้าไม่คมอมไม่คายอันนี้ปัดไม่ได้ ไอสัตว์ อันนี้ปัดไม่ได้ ทำไมกูปัดไม่ได้วะ ใช่แล้วค่ะ รู้จักกับนางเอกไอ้เหี้ยปัดไปก็เกมดิครับพ่อ แม่พี่น้อง ไม่แต่จริงๆอะน่าลองนะเว้ยถ้าเกิดเราปัดขวาไปแล้วถ้าเกิดเขาปัดขวาใส่กูเหมือนกันน่ะอันเนี้ยบันเทิงนะ อันเนี้ยจะบันเทิงนะ เออมึงถามแปลกๆแดกมึงขับแดกมาขอบขนาดนั้นอะ กูว่ากูก็เดินบนฟุตบาทนะ
ฮัลโหลฮัลโหลคุณครับ
ครับว่าไงครับ ครับ
พอจะมีโทรศัพท์ไหมครับ
ไม่มีแค่เครื่องเดียวครับ
อ๋อนั่นนะครับเขาเรียกมี
อ่ะฮะ
พอโทรหาเบอร์63703ให้หน่อยได้ไหมครับ พอดีโทรศัพท์ผมแบบมันหน้าจอแตกครับมันยกไม่ขึ้น
อะไรนะครับ
63703ครับ63703ครับ
สายไม่ว่างครับ
ตะอะ
ใช่ครับสายไม่ว่างเขาบอกว่ามันเขียนว่า
3
ใช่ใช่
63703นะครับ
ใช่ใช่ครับมันขึ้นว่าสายไม่ว่างครับ
ลองใหม่ได้ไหมครับเผื่อเขาอาจ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
แล้วนึกอ่า
อะไรนะ ทำไมมีอะไร ทางเข้าหน้าผับเนี่ย โอเคอยู่ทางเข้าหน้าผับอยู่ทางเข้า
แล้วทำไมถึงเดินมาครับ
ได้ไหมครับ
ออกกำลังกายครับ
โอเค อ๋อ
อันนี้จะให้ผมโทรเลยครับ
โทรก็ได้ครับก็บอกว่า
โทร โทรได้เลยครับ
คิดถึงว่าไงครับไม่ใช่คิดถึงอะไรครับ
ให้ผมบอกว่าคิดถึง
ลุงซุนคิดถึงอะใช่ใช่ครับใช่
ใช่ครับเพราะว่าใช้โทรศัพท์ไม่ได้ครับตอนเนี้ยเดี๋ยวผมยกโทรศัพท์ให้ดู
โอ้
ฮัลโหลครับมีคนบอกว่าให้ผมโทรมาหาครับ
แต่ไม่ต้องบอกชื่อนะครับบอกว่าคิดถึงนะครับ
อ่ะ
เขาบอกว่าให้บอกว่าคิดถึงครับ
อันนี้คุณได้
ครับ
<laughs> คิดถึง
ใช่ใช่คิดถึงครับ
เขาบอก อ๋อเขาบอกว่าให้มาบอกว่าคิดถึง
ใช่ใช่ครับใช่ อย่าคุยนานครับแค่นี้นะครับเงินผมจะหมด
เอะ ครับ อ๋อโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ให้ไปส่งไหมครับให้ไปส่งไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมออกกำลังกาย
ไปส่งไหม
เธอ
โหลว่า
เจอบ้านเวลสามอ่ะบอกโอพีดิ
นี่อะไรวะเนี่ยไอสัตว์
ทำไมเขาวิ่ง
มันต้องรู้แหละเฮียได้ยินเสียงกูยังไงมันก็ต้องรู้ รู้จักกูทุกตัวในนั้นอะในรถเมื่อกี้เนี้ยไอสัตว์